สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งอ้อยที่ปลูกไว้เดือนตุลาค่ะพี่น้อง เพิ่งปลูกเดือนตุลาที่ผ่านมาค่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ รอฝนรอแล้วรออีก อ้อยรอฝนค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งสภาพค่ะ ตาเหลือโตนแฮงค่ะพี่น้องค่ะ น้ำก็บ่มีมาใส่ น้ำบาดาลก็บ่ได้เจาะ สระน้ำก็บ่มีค่ะพี่น้อง ปลูกอ้อยแบบให้เทวดาเลี้ยงซอยค่ะพี่น้องค่ะ เทวดาเพิ่นก็บ่ทันได้เมตตาค่ะ รอแล้วรออีก พยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนก็ยังบ่มีอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ รอจนบ่ไหวแล้วพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งสภาพอ้อยที่ปลูกเดือนตุลาค่ะพี่น้อง ตาเหลือโตนอ้อยคักค่ะพี่น้องค่ะ อ้อยรอฝนค่ะพี่น้อง แห้งหลาย จักจะเอิ้นว่าเหลืองหรือจักจะเอิ้นว่าขาวค่ะพี่น้อง หรือจะเอิ้นว่าอ้อยด่างบ่คะ มีทั้งเหลือง ทั้งขาว แล้วก็เขียว ให้พี่น้องเบิ่งฝั่งข้างๆ กันค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแปลงที่อยู่ข้างๆ กันค่ะ แปลงทางนี้จะเขียวอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นมีเคล็ดลับที่เฮ็ดให้อ้อยเพิ่นเขียวอยู่ตลอดค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาเว้าให้พี่น้องฟังนะคะว่าเฮ็ดจั่งใดอ้อยเพิ่นคือเขียวอยู่ตลอด ทั้งๆ ที่ปลูกพร้อมกันค่ะพี่น้องค่ะ แปลงข้างกันก็ปลูกเดือนตุลาคมคือกันค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่น้องได้เบิ่งเคล็ดลับนะคะว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ในคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อค่ะพี่น้อง ในคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งอ้อยรอฝนเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปก่อนค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะคะพี่น้องค่ะ ในคลิปหน้าค่ะ จะบอกเคล็ดลับนะคะพี่น้อง เคล็ดลับที่เฮ็ดให้อ้อยเขียวตลอดนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าอ้อยเขียวตลอดก็แลกมาด้วยกลิ่นนะคะพี่น้อง กลิ่นที่จะบ่ค่อยดีปานใดนะคะ ให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ อีกเทื่อนึงค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง อ้อยที่แปลงอยู่ข้างกันเลยค่ะ อยู่ข้างๆ กันเลยค่ะ ของเพิ่นจะเขียวค่ะพี่น้องคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นถนนแบ่งร่องนะคะพี่น้อง ถนนแบ่งระหว่างแปลงอะค่ะ แปลงที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนนี้คือแปลงที่ของเพิ่นยังเขียวอยู่ ปลูกพร้อมกันค่ะ ปลูกเดือนตุลาเหมือนกัน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเฉลยให้พี่น้องเราได้ฟังว่าเฮ็ดจั่งใดอ้อยเพิ่นคือยังเขียวอยู่นะคะพี่น้องคะ ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกๆ คนนะคะ